ดราม่าหญิงชรา นอนกินพื้นที่ 3 ที่นั่งของคนอื่น เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมไม่เป็นผล โอดโอยรับบทคนแก่โดนรังแก เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ตามรายงานพบว่าหญิงชรารายหนึ่งในมณฑลเหลียวหนิงประเทศจีน นอนตะแคงกินพื้นที่ 3 ที่นั่ง อ้างว่าจะไปปักกิ่งเพื่อไปพบแพทย์ และเพิกเฉยต่อคำเตือนของผู้โดยสารคนอื่นๆทำเอาทุกคนรู้สึกสิ้นหวัง พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากโทรหาพนักงานรถไฟ เพื่อให้ช่วยเกลี้ยกล่อมให้เธอลุกขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าพนักงานรถไฟจะพยายามเกลี้ยกล่อมแค่ไหน แต่เธอก็ยังไม่ยอมขยับเขยื้อนกาย อ้างว่าฉันขาจะหักอยู่แล้ว ขาของฉันชา ลุกขึ้นนั่งไม่ได้ พอนั่งก็เหมือนจะตาย ปล่อยฉันไว้แบบนี้อย่าสนใจ เมื่อได้ยินดังนั้นนะครับ พนักงานจึงย้ำถามให้แน่ใจว่าลุกไม่ได้จริงๆ พร้อมชี้แจงว่าตามระเบียบไม่สามารถนั่งที่นั่งของผู้โดยสารคนอื่นได้ แต่หญิงชรายังย้ำซ้ำๆว่าขาฉันไม่ดี พนักงานพยายามอธิบายอย่างอดทนตลอดเวลา และช่วยเธอปรับที่นั่งอย่างใจเย็น แต่จู่ๆหญิงชราก็กล่าวขึ้นมาว่า อย่าซ้ำเติมฉันเลย ฉันใจไม่ดี ซึ่งทำให้คนอื่นๆตกตะลึงกับคำพูดนั้น หลังจากข่าวดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมา ก็เกิดการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของหญิงชราในการใช้รถโดยสารสาธารณะ โดยความคิดเห็นส่วนหนึ่งบอกว่า คนแบบนี้ช่วยปรับที่นั่งให้แล้วยังไม่ยอมย้าย เจตนาเหมือนจะนอนกินที่ชัดเจน อีกความคิดเห็นบอกว่าอ้างความป่วยและอ่อนแอไว้ก่อน แล้วบังคับให้คนอื่นยอมเสียสละ นี่แหละนิสัยอันธพาลสมัยก่อน อีกความคิดเห็นบอกว่าถ้ารัฐบาลลงโทษคนอันธพาลแบบนี้ไม่ได้ ก็เท่ากับสมรู้ร่วมคิดทำให้สังคมเสื่อมทราม ถ้าทุกคนทำตัวแบบนี้ และศีลธรรมของสังคมโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ ไม่แปลกที่จะมีคอร์รัปชัน อีกความคิดเห็นบอกว่าสุขภาพแย่งั้นเหรอ แล้วจะขึ้นรถไฟไปทำไม เรียกรถพยาบาลสะดวกกว่าไหม รถทั้งคันจะได้เป็นของคุณเป็นต้น ท่านผู้ชมนะครับ คิดว่าเรื่องราวของหญิงชราที่นอนกินที่คนอื่นบนรถโดยสารสาธารณะแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com ขอบคุณครับ